มันแก่ไปหรือเปล่า ไผ่อะไร ไผ่หวาน ไผ่เลี้ยง ไผ่ไม้ลวก แล้วกะทิมันนั่งทำอะไรเนี่ย จะกินปลา เดี๋ยวมาลองแกะดูสิ ถ้าทางจะแก่ไป รู้สึกว่าจะแก่ไปสองหน่อ หน่ออ่อนกำลังดี เอามากินได้แล้วเนี่
แก่ก็ต้องปล่อยเป็นต้น
ย มือใหม่ฝึกตัดหน่อไม้ ก่อนนี้รู้สึกมันจะชิด ชิดไป อันนี้เรามีกระหน่ำน้อย มีเรือนที่คุณสมศักดิ์เขาปลูกไว้ ปลูกแบบสองเสานะ ศาลาน้อย ใช้สองเสา ใครๆก็ถามว่าทำสองเสาได้ยังไง มันก็ทำไปแล้วนะ นี่นี่นี่ ไผ่กอนี้เดี๋ยวว่าจะขุดไปปลูกที่ไร่ให้หมด มันอยู่ชิดไป ต้นมะกรูดต้นนี้มันเป็นโรคก็เลยตัด ตัดมันก็ยังเป็นโรคอยู่ มันอยู่ระหว่างกอไผ่ ต้นนี้ก็จะเอาไว้ เมื่อเช้ารู้สึกว่าจะขุดหน่อไปไม่รู้เขาขุดกอไหนไปนะ ข้างบ้าน ไม้มันอ่อนนะ มันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ต้นมันจะอ่อนๆ เดี๋ยวไปดูอีก มาดูไผ่ลวกที่ปลูกข้างบ้านนะ เป็นไผ่เพาะเมล็ด อันนี้ประมาณหนึ่งปี น้องสาวเอามาให้ ปลูกจากต้นเล็กๆ เท่าคืบเดียว นี่ อันนี้กอนี้ กอนี้ ไม่สูงนะ แต่แม่ชอบแอบมาตัด ต้นหนึ่ง กอหนึ่ง กอหนึ่ง ก็คือจากถุงหนึ่งนะ นี่อีกกอหนึ่ง อันนี้ต้นข้างๆเป็นต้นมันปู เพิ่งตัดกิ่งไปให้มันแตกยอดใหม่ ไม่อยากให้ต้นมันโต เก็บกินใบ ส่วนไผ่นี่ก็โดนตัดมั่ง แต่งมั่ง มันเลยหลอมๆแหลมๆ แม่เขากลัวรก อ่า เดี๋ยวไปดูอีกสองสามกอที่เหลือ พื้นที่บริเวณบ้านมันก็มีแค่นี้ ก็จะปลูกชิดๆกันหน่อย นี่ใกล้ต้นลีลาวดี รู้สึกว่าแถวนี้ละมั่งที่ตัดหน่อไปกิน นั่นเริ่ม เริ่มแทงหน่อ หน่อเล็กๆ มีอีกกอหนึ่ง นั่นเห็นไกลๆนั่นมีอีกหน่อนะเราขี้เกียจเดินไปละ อันนั้นอยู่ ตรงมุมบ้าน ที่ติดบ้านเป็นที่ที่บ้านที่ ปลายสุดตรงหน้าบ้าน แค่นี้ก่อนค่ะ